มาพบกันอีกคลิปค่ะท่านผู้ชม มาพบกันอีกคลิปเป็นหลักหน่วยบนนะคะ สูตรนี้ก็เดินดีเช่นกันนะคะ นี่จะเป็นหลักแสนเลขหน้าคนหนึ่งแล้วบวกหนึ่งคงที่นะคะ หนึ่งหนึ่ง ก็เป็นสามเป็นห้าเป็นแปด เป็นเก้าเป็นศูนย์นะคะ เอาศูนย์มาวางค่ะ ศูนย์หนึ่งห้าอย่างนี้นะคะ เข้าที่ งวดแรกนี้เขาเข้าที่หลักสิบนะคะท่านผู้ชมงวดแรกนี้นะ งวดแรกนี้เข้าที่หลักสิบอ่า เดี๋ยวเรามาดู งวดต่อไปนะ หกนะคะหกบวกหกก็เป็นสิบสอง สองบวกเก้าก็เป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะคะท่านผู้ชม สองมาวางค่ะ สองสามเจ็ดนะคะ อย่างนี้ งวดนี้ เริ่มเข้าที่หลักหน่วยแล้วนะคะ มาดูงวดที่สามกัน ก็เป็นหกนะคะเอาหกมาบวกสามก็เป็นเก้า บวกสี่ก็เป็นไม่ใช่บวกห้าก็เป็น อ่าสิบเก้านะคะ เก้ายี่สิบใช่ไหมคะใช่หรือเปล่า ลงท้ายเลขห้านะคะท่านผู้ชม เอาห้ามาวางค่ะ ห้าหกนะคะ ห้าหกศูนย์ค่ะ ห้าหกศูนย์ก็เข้าที่ เลขหกนี้นะ มาดูงวดต่อไป งวดที่สี่นะคะ ก็เป็นเก้าใช่ไหมคะ เก้าบวกสามก็เป็นสิบสองนะ บวกแปดก็เป็นศูนย์บวกหนึ่งก็เป็นหนึ่งนะคะท่านผู้ชม หนึ่งนะคะ หนึ่งแล้วก็สองหกนะคะ งวดนี้อ่ะมาไม่กดละ คำนวณวันดีกว่า สี่สี่ก็เป็นสิบสอง บวกเก้าก็เป็นยี่สิบเอ็ดนะ บวกสามยี่สิบสี่หนึ่งยี่สิบห้านะคะ เอาห้ามาวาง ห้าหกห้าหกศูนย์อย่างนี้นะคะ ก็เข้าที่ เดี๋ยวพี่ช้างจะเอาอะไรนะ ที่เราวิ่งบนตัวเดียวตัวเดียวทั้งหมดนะ เดี๋ยวพี่ช้างจะเอามารวบรวมให้ท่านผู้ชมดูนะคะน่าสนใจนะคะ อันนี้ก็คืออันนี้ทางหักนะคะท่านผู้ชม นี้ก็เราก็รวบรวมทุกสูตรทางหักนะคะ เดี๋ยวนั้นเราก็ค่อยมาดูอีก อ่า อ่าอันนั้นแหมกลุ่มหนึ่งนะคะท่านผู้ชม อ่ามาบกงวดที่จะมานี้นะ สิบห้า สิบเก้านะคะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองใช่ไหมคะ สิบสองใช่แล้ว ก็เอาสองมาวางนะคะ สองสาม สองสามเจ็ด อ่าท่านผู้ชมคิดว่าจะมีหรือเปล่านะ ถ้าสมมุติว่าเขาไม่มาหลักหน่วย เนาะเขาก็อาจจะมา เขาก็ไปชนกับหลักสิบหลักร้อยเช่นกันนะหน่วยไอสูตรนี้นะท่านผู้ชมนะว่าชอบก็แคปไว้ก่อนนะเดี๋ยวมาพบกันอีกคลิปหนึ่ง อ่าอีกคลิปหนึ่งแล้วก็อาจจะสรุปให้เลยนะคะท่านผู้ชม ก็ขอให้โชคดีขอให้เฮงค่ะ